อีกเว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องเรื่องลูกเต้าของยายที่ข่อยลงคลิปไปเมื่อคืนที่ข่อยถ่ายคลิปไปที่เพิ่นนอนไข้เป็นบ่
จ้ะ
FC น่ะถามมาว่าเอ้า ประกาศว่าสั่นประกาศหาลูกเพิ่นเลยว่าสั่นวางสิล่ะพี่น้อง ประกาศหาลูกเพิ่นเลยให้ลูกเพิ่นมาดูแลเพราะว่ายายเพิ่นอยู่ผู้เดียวนอนอยู่ผู้เดียวจังซี่นะพี่น้อง เก็บเป็นเอ็นอุ่นให้ว่าบ่มีผู้ดูแลเลยล่ะสิลุกตะเกียกตะกายขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็คือสิยากอันนี้ก็ยังไข้อยู่ที่ว่าเจ็บหัวตัวร้อนธรรมดาซื่อๆค่ะพี่น้องถ้าเกิดเป็นอีหยังนี่ ข่อยก็เลยว่าก็เคยถามคุณยายแล้วเขาวางซี่พี่น้องก็เลยถามคุณยายคุณยายก็ว่าตั้งแต่ ลูกเราบ่มา ติดต่อมีช่องทางติดต่อได้บ่แม่
อืม
ลูกน่ะ
เขาอยู่ปากใต้
ข่อยรู้อยู่ว่าอยู่ปากใต้ผู้นึงอยู่บุรีรัมย์แม่นบ่ บ่มีช่องทางที่สิติดต่อได้เลยเด้แม่นบ่
อืมเขามี ก็ยังว่าเว้าอยู่
กันนั่นล่ะเจ้าก็เคยว่าแต่ว่า FC ก็มันก็มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะมาเห็นคลิปเจ้าหั่นนะผู้พวกรู้ก็บ่รู้จังซี่นะความหมายหั่นน่ะเขาเจ้าก็เห็นเขาเจ้าก็คอมเมนต์มาว่าประกาศหาลูกให้เล่าแน่ ออกลูกออกโซเชียลนั่นน่ะพี่น้องความหมายนั่นน่ะข้อยก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นก็เคยเว้าเคยอันนี้เทื่อนึงแล้วข้อยก็เคยสัมภาษณ์ยายข้อยก็เคยถามยายเทื่อนึงแล้วค่ะพี่น้อง
เขาบ่มาดอก เว้าแล้วว่า ผู้ใหญ่หันเนาะ สิเว้าให้ฟัง
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาฟังเอา
อัน คันมา กินข้าวกินน้ำ กินข้าว พูนมีแนวกินไปซื้อไปสู่หมู่ผู้อื่นเพิ่นกิน
ขันมาหาเจ้า
เออกับแม่นั่น กินข้าวกับหยังเขาก็บ่ถาม
ตอนนั้นเขาได้ลูกได้ผัวละไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว จักปีแล้วแต่ที่เขาเจ้าเว้าให้ FC ฟังอะจักปีแล้วที่ลูกบ่มาหาเจ้าแม่
5-6 ปี7 ปีแล้ว
7 ปี
บ่มาจักเที่ย อีหนึ่งอีลูกหลาน แต่พ่อตาย ส่งเงินมาให้แม่ เดือนละพัน 10 เที่ยนอกจากนั้นเม็ดอ่อนซ้อนบ่มาไกลแล้ว
จักปีแล้วผู้น้อยแต่บ่มาหา
โอ้ยเพิ่นเป็น10 กว่าปีแล้วบ่
ผู้น้อย เป็น10 กว่าปีแล้วแต่บ่มาหาเจ้า
โอ้ยพ่อตาย
โอ้ตั้งแต่พูดแล้วติ
ก็แล้วเลย แต่หนเลย
แต่ช่องทางติดต่ออิหยังก็บ่มีบ่อีหยังเลยแม่นบ่แม่
บ่
ป้าที่โท
บ่เขาก็บ่ถามข่าวถามข่าวแทง ผู้ใหญ่ก็คือกันผู้น้อยก็คือกัน
เอาลูกมันปานว่าบ่แม่นลูกอีหลีเจ้าตัวนี้
ผู้กลาง ผู้กลางหันให้ว่าตายแล้วล่ะ
เออ
ผู้นั้นผู้อยู่นำแม่
คอยละว่าบ่แม่นลูกเจ้าอีหลีแล้วคันคือสิแม่เฮ็ดพฤติกรรมจังซี่เนาะ
บ่ พาออกก็จนว่าบ่มีหม้องสิพา
ติ โอ้ คู่อีหยังคือบ่ค้ำบ่คูณแล้วแต่แม
บ่คูณจั
่
กเม็ดบ่แม่นเว้าพื้นเว้าความจริง ลางมื้อ มื้อหนึ่ง ไปเห็นเขาขุดปูเนาะ สูงรถยาง โอ้ย กูอยากกลนำมึงเด้อ สูกู มาแม่ๆ มัน โอ้ คันกูเฮ็ดได้ กูมาสิยากว่าซั่น
นี่แหละพี่น้อง ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็ฟังนี่ล่ะ ข้อยก็เว้าถามยายเพื่อความมั่นใจ คือเป็นยายตั๋วข่อยบ่ หรือจั่งใดล่ะข่อย อันนี้สั่นนี่เพื่อความมั่นใจ เพราะว่าเอฟซีก็ลางคนก็บ่เห็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ก็เลยเพิ่นก็เลยแนะนำมา เอ้า ก็คือกูด้วยความเป็นห่วงคุณยายล่ะค่ะพี่น้องว่า ให้ที่บ่มีช่องทางที่เฮาสิประกาศหาว่าแม่นี่ แม่หยังวะติ คุณแม่รัตนา แปลงดีค่ะพี่น้อง ชื่อและนามสกุลเพิ่นน่ะนะคะพี่น้อง คุณแม่รัตนา แปลงดีเด้อ ชื่ออีหลีเพิ่นน่ะนะ
ก็เลยว่า ป้าด เราเลี้ยงมันมา พามันใหญ่มันก็เป็นปานนี้จนขนาดใหญ่นะ บ่แม่นลูกเจ้าของเนาะ เขาเป็นครูก็ครูกลาง แม่ออก แม่จักหน่อยนี่
เอาพี่น้อง ข่อยสิเข้าเมียก่อน มันสิสวย เสี่ยงสิจ้างคนไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลา
โอ้ย
เอา ถามยืมเงิน 100 ว่าซั่นนะ ข่อยสิให้ 100 เนาะ วันที่ 10 โอ๊ย วันใดเดือน โอ้ มันหูตัวสิฮอดวันที่ 10 อีกค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อน เอาเงินให้เพิ่นก่อน
ยอม
ว่าแม่นเว้าอีหลีบ่ล่ะ ปะสิว่าข่อยให้คุณยายอีหลีอยู่ค่ะพี่น้อง เอาแม่
สาธุ ลูกผู้ข้าฮัก
สาธุ คือกันล่ะ ข่อยก็ได้นบเอาพี่น้อง หันก็บ่หลายดอก มันก็บ่หลายดอก แต่ว่ามันก็มีคุณค่าสำหรับผู้บ่มี มันก็บ่มีอีหลีค่ะพี่น้อง
ยามบ่